สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมารีวิวเครื่องฟอกอากาศของ Philips นะครับ รุ่น 1215/20 นะครับผมซื้อมาหลายปีแล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ไม่สูงมากนะครับ ก็ประมาณสัก 50 เซนได้มั้ง นั้นซื้อมา 8,000 นะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะลดราคาแล้วนะ บางคนก็บอกว่าได้แค่ 3,000 กว่าบาทเองนะครับ
อันนี้ก็คือช่องอากาศออกนะ หลังจากที่เขาฟอกแล้วนะครับ ส่วนการฟอกนะครับเขาจะมีไส้กรองอยู่ 3 ชั้นนะครับ
เขาบอกไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น F0 นะครับ
ว่าแผ่นนี้นะครับ เราสามารถจะไปล้างเอาแบบหัวฉีดฉีดได้เลยนะครับ คือแบบฉีดแรงๆได้เลยนะครับ อันนี้แล้วก็ไปตากแดดให้แห้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นว่าเป็น A3 นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมก็สั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อจากบริษัทก็คือสั่งซื้อทางออนไลน์นะ อันนี้มันก็จะประมาณ 1,590 บาทนะครับ และถ้าเกิดว่าตรงจอนี้นะครับเขาขึ้นเตือนเป็นกระพริบนะครับ เป็น C7 นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแผ่นคาร์บอนนี้นะครับ
1,290 บาทนะครับ
คือ 2 แผ่นนี้นะครับ อายุการใช้งานโดยเฉลี่ยแล้วไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็คือ 1 ปีนะครับ อันนี้ก็คือ 2 ปีนะครับ
และราคาก็ต่างกันด้วยนะครับ แต่ถ้าผมดูในการช้อปปิ้งออนไลน์นะ ราคาเขาก็จะประมาณ 500-600 นะครับ อันนั้นก็คือเป็นของเทียบนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณภาพเขาจะดีเหมือนของแท้หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ เขาจะไฟกระพริบขึ้นเตือนเองนะครับ ก็คืออย่างที่บอกตะกี้นะครับ A3 กับ C7 นะครับ
คือจริงๆนะครับ มีคนถามว่าถ้าเราเปิดประตูหน้าต่างแล้วเราจะฟอกได้ไหมต้องเป็นห้องที่อากาศปิดนะครับ สมมุติว่าเราไม่ใช้แอร์เราก็ต้องปิดห้องนั้นนะ เราไม่สามารถที่จะใช้เครื่องฟอกอากาศกับอากาศเปิดได้นะ เราต้องปิดประตูหน้าต่างนะครับ
เครื่องฟอกอากาศไม่ใช่เครื่องเพิ่มออกซิเจนนะครับ ก็เหมือนกับเราเปิดแอร์นะครับ อันนั้นก็คือไม่ได้เป็นการเพิ่มออกซิเจนนะครับ เราต้องคนละเรื่องกันนะครับ เครื่องฟอกอากาศก็คือฟอกอากาศให้ดีขึ้นนะครับ เช่นว่า PM 2.5 หรือว่าเชื้อโรคหรือว่ากลิ่นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นการเพิ่มออกซิเจนนะครับ
คือรุ่นนี้นะครับเขาบอกว่าเหมาะสำหรับห้องที่ไม่เกิน 63 ตารางเมตรนะครับ ดังนั้นก็คืออาจจะเป็นคอนโดหรือว่าห้องนอนของเรานะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่คอนโดห้องสตูดิโอนะครับ แล้วก็ทำอาหารด้วยนะครับ ห้องน้ำก็อยู่ในห้องนะครับ ถ้าเรามีเครื่องฟอกอากาศนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ เพราะว่า PM 2.5 เช่นเชียงใหม่นะครับ PM 2.5 เยอะนะครับ เมืองในเมืองต่างๆนะครับ ที่มีฟันรถอะไรนะครับ เราก็ควรที่จะใช้เครื่องฟอกอากาศนะครับ อย่างของผมมี 2 เครื่องนะ ผมเป็นคอนโดนะครับ ก็ 20 กว่าตารางเมตรเองนะครับ ผมมีทั้งเครื่องนี้นะครับเสี่ยวมี่อีกเครื่องนึงนะครับ เปลี่ยนกัน อันนู้นใช้กลางวัน อันนี้ใช้กลางคืนนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วผมจะเปิด กลางคืนนะครับ เพราะว่าเขาจะเงียบดีนะครับ
วันนี้นะครับที่ผมมารีวิวนะครับ เพราะว่าที่ตรงหน้าจอนะครับเขาขึ้นคำว่า F0 นะครับ F0 หมายความว่าเราต้องเอาแผ่นนี้นะครับ มาล้างแผ่นนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราล้างอย่างเดียวล้างแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ
สองแผ่นนี้ห้ามล้างนะครับสองแผ่นนี้ห้ามล้างนะครับ แต่ผมจะเอาแผ่นที่เป็นคาร์บอนเนี่ยนะครับ มาเคาะฝุ่นหน่อยนึงนะครับ ล้างอันนี้นะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใส่กันนะครับ การใส่ก็ง่าย ๆเลยนะครับ
จริงๆแล้วก็ไม่ต้องถอดหมดนะ อันนี้ผมแค่มาถอดให้ดูนะครับ
ผมจะใช้มือเดียวนะครับ เพราะอีกมือหนึ่งผมก็จะถ่ายไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับสำหรับจับนะครับ การใส่เราก็ใส่ง่าย ๆเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่นะครับ แผ่นหนึ่งแล้วนะครับ แผ่นที่สองนะครับ คาร์บอนนะครับ นี่นะครับ จะมีตัวจับอยู่ เราก็ใส่ไปนะครับ เห็นไหมครับ การใส่ก็ง่าย ๆเลยนะครับ แผ่นที่3นะครับ หลังจากที่เราล้างแล้วเห็นไหมครับเขาจะมีตัวล็อกของเขาอยู่นะครับ เราก็ใส่แล้วหลังจากนั้นเราก็ดันไปเลยนะครับ อันนี้คือใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ3ชั้นนะครับ
เราต้องใส่ให้คล่องนะครับ เพราะว่าจะมีการถอดล้างหรือว่าถอดเปลี่ยนอยู่เรื่อยนะครับ
แล้วฝาเขานะครับ ตรงนี้เขาจะมีแม่เหล็กดูดนะครับ การใส่ง่ายๆเลยนะครับ
การใส่ถ้าเราใส่2มือก็โอเคนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะครับ อีกมือหนึ่งถ่ายนะครับ การใส่ก็คือเราใส่ตรงเกลียวข้างบนนะครับ ก็คือเอาวางให้ตรงล็อกเขานะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เข้าอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าข้างล่างแม่เหล็กเขาจะดูดเองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายใส่มือเดียวยังได้เลย
นี่เขาจะมีแม่เหล็กดูดอยู่นะครับ แล้วตอนถอดยังไงนะครับ
เขาจะมีหลุมตรงนี้นะครับสองด้านเลยเพื่อที่จะให้เราจับนะครับ เราแค่เอามือวางไว้ในหลุมแล้วก็ผลักนิดหน่อยเองนะครับเขาก็ออกแล้วนะครับ
ตอนเราใส่นะครับ เราก็มาใส่ข้างบนก่อนให้เขาเข้าเกลียวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยเห็นไหมครับ แม่เหล็กเขาจะดูดเองเลยนะครับ
ของผมขึ้น F0 ที่จอนะครับ ก็แสดงว่าเราต้องเอาแผ่นแรกไปล้างนะครับ หลังจากล้างเสร็จเราก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเปิดนะครับเขาก็จะขึ้น F0 เหมือนเดิมนะครับ เราต้องมารีเซ็ตใหม่นะครับ การรีเซ็ตก็คือมาที่กุญแจตรงนี้นะครับ กดไว้อย่างน้อย 3 วินาทีนะครับ เขาก็จะหายไปนะครับ ทีนี้ก็ทำงานปกติแล้วนะครับ
เราจะใช้โหมดไหน อันนี้ก็คือ A นี่ก็คือ auto นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เบาหน่อยแล้วก็แรงแรง อันนี้ก็คือเทอร์โบเลยนะ
เทอร์โบก็แรงสุดนะครับ ก็จะมีเสียงพัดลมดังเยอะเลยนะครับ
แล้วอันนี้คือโหมดกลางคืน เขาก็จะทำงานเงียบกว่าปกตินะครับ
แม้ว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ แต่เราต้องการให้เขาทำงานเงียบๆนะครับ เราก็สามารถที่มากดปุ่มนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นโหมดกลางคืนได้นะครับ
พอถึงรุ่งเช้าแล้วเราจะไปทำงานแล้วเราต้องการปิดเราก็มาปิดนะครับ แตะค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือปุ่มนี้นะครับก็คือเป็นปุ่มล็อกและก็ปุ่ม reset นะครับ คือผมว่ารุ่นนี้นะครับใช้ง่ายนะครับ แต่อาจจะเป็นรุ่นเก่าแล้ว แต่ก็ประสิทธิภาพยังดีอยู่นะ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็ลดราคานะ ได้ข่าวว่าลดราคานะตอนผมซื้อมา 2-3 ปีที่แล้วอ่ะตอนโควิดนะ ก็ 8,000 อยู่เลยนะครับ คือ 1 เรากลัวโควิดนะครับ 2 เรากลัว PM 2.5 กลัวจะเป็นมะเร็งปอดหรืออะไรนะครับ เราอยู่ที่บ้านก็อีก 10 กว่าชั่วโมงนะครับ เราก็ฟอกเขาครึ่งวันเลยนะครับ เพื่อที่จะให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะครับของผมก็มีเสี่ยวมี่อีกตัวนึงนะเปลี่ยนกันนะครับ หลักก็คือบางคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นนะ สนใจตอนที่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรตอนไหนนะครับ คือต้องให้เขามีไฟกระพริบก่อนนะครับ เปลี่ยนไส้กรองนะครับ ให้เขาขึ้นกระพริบเป็น A3 ก่อนนะครับ อันนั้นก็คือเปลี่ยนตัวในสุดนะครับ อันนั้นคือแพงสุดก็ประมาณ 1,590 นะครับ แล้วถ้าขึ้น C7 นะครับ ก็เปลี่ยนที่ตัวที่เป็นคาร์บอนนะครับ ก็ประมาณ 1,290 นะครับ ถ้าขึ้น FO ก็คือเอาตัวแรกนะครับ ตัวชั้นนอกสุดไปล้างแค่นั้นเองนะครับ คืออากาศเขาจะเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็พอเขาฟอกเสร็จเขาก็จะปล่อยออกทางนี้นะครับ
ดังนั้นการวางเครื่องนะครับ เราไม่ควรที่จะไปวางติดผนังหรือเอาเสื้อผ้าหรืออะไรมาบังนะครับ เพราะว่าอากาศเข้าอากาศออกเขาจะออกไม่ได้เข้าไม่ได้นะครับ
คือผมว่าใช้ดีแต่ไส้กรองเขาค่อนข้างแพง แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะครับ ก็เป็นปีนะครับ เป็นปีและ2ปีนะครับ เราอาจจะซื้อที่ศูนย์ของ Philips เลยก็ได้ การปรับคุณภาพอากาศนะครับเขาจะมี4แบบให้ดูนะครับ เป็นสีนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวเลขนะครับ ที่ยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นตัวเลขนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสีนะครับ ถ้าสีเริ่มต้นก็คือยังไม่ได้ฟอกนะครับ เขาจะเป็นสีแดงก็คือคุณภาพแย่นะครับ ต่อมาก็คือเป็นแดงอมม่วงนะครับ ก็คุณภาพก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นม่วงอมน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย แล้วถ้าเป็นน้ำเงิน อันนี้ก็คือเขาปรับคุณภาพอากาศดีแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มเปิดใหม่ๆ เขาจะเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ฟอกนะครับ ผมเปิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขายังเป็นสีแดงนะครับ
หลังจากนั้นเขาจะค่อยๆปรับเป็นสีน้ำเงินให้ภายใน 11 นาทีนะครับ ถึงแม้ว่าเขาปรับให้คุณภาพดีแล้วนะครับ สมมุติว่าเรามีห้องน้ำอยู่ในห้องเรานะครับ แล้วเข้าห้องน้ำแล้วพอเราออกจากห้องน้ำมีกลิ่นตามมาด้วยนะครับเขาก็จะปรับเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับคุณภาพนะครับ เพราะว่าเขาจะดูดกลิ่นดูดอะไรเข้าไปนะครับ หรือแม้แต่เป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ เราเปิดประตูห้องซึ่งอากาศภายนอกจะแย่กว่าในห้องนะครับ เขาก็จะปรับเป็นสีแดงอีกครั้งนะครับ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปรับเป็นโหมดกลางคืนนะครับ วงสีตรงนี้เขาอาจจะหายไปนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้เข้าตาเรานะครับ ไม่ให้แสงสีเข้าตาเรานะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวเครื่องฟอกอากาศ Philips นะครับ รุ่น AC 1215/20 นะครับ